The Master Key System กุญแจไขชีวิต บทที่1 ผมรู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้นำเสนอบทที่1ของหลักแห่งกุญแจไขชีวิตไว้ในที่นี้ หากคุณต้องการดึงพลังเข้ามาสู่ชีวิตของคุณให้มากขึ้น จงมีความรู้สึกในเรื่องพลัง หรืออยากให้สุขภาพดีขึ้น ก็ต้องมีความตระหนักรู้ในเรื่องสุขภาพ หรือหากต้องการความสุขมากขึ้น จงมีความตระหนักรู้ในเรื่องความสุข เข้าถึงจิตวิญญาณของสิ่งเหล่านี้ และใช้ชีวิตให้สอดคล้อง จนกว่าทั้งหมดนี้จะกลายเป็นของคุณโดยชอบธรรม เมื่อถึงจุดนั้น ก็เป็นไปไม่ได้ที่สิ่งเหล่านี้จะถูกพรากไปจากคุณ สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ ล้วนเป็นไปตามอำนาจควบคุมที่อยู่ในมือมนุษย์ คุณไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าให้ได้มาซึ่งอำนาจนั้น เพราะคุณมีมันในตัวอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือ คุณต้องอยากใช้อำนาจนั้น อยากควบคุมมัน อยากให้อำนาจนั้นเปี่ยมล้นในตัวคุณซะก่อน จึงจะสามารถเดินหน้าและสร้างความสำเร็จได้ ในแต่ละวันที่ผ่านไป เมื่อคุณดำเนินชีวิตไปอย่างต่อเนื่อง สั่งสมพลังในตัว สร้างเสริมแรงบันดาลใจ ทำแผนการในใจให้กลายเป็นรูปเป็นร่าง และเกิดความเข้าใจ คุณก็จะตระหนักได้ว่า โลกใบนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่กองหินและไม้ที่ไร้ชีวิต แต่เป็นสิ่งมีชีวิต โลกถูกสร้างมาจากหัวใจของมนุษยชาติที่เต้นอยู่ตลอดเวลา โดยเป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงาม เห็นได้ชัดว่าการจะใช้ประโยชน์จากเนื้อหาข้างต้นได้นั้น ต้องอาศัยความเข้าใจ แต่ผู้ที่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ ก็จะเกิดแรงบันดาลใจจากมุมมองและพลังแบบใหม่ มีความมั่นใจและพลังมากขึ้นในแต่ละวัน และสามารถทำความหวังและความฝันให้กลายเป็นความจริง ชีวิตของคนเหล่านี้จึงมีความหมายลึกซึ้ง สมบูรณ์ และกระจ่างชัดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และบัดนี้ก็ได้เวลาเริ่มบทที่1แล้ว บทที่1 ยิ่งแสวงหา ยิ่งได้มากนั้นเป็นความจริงในสากลโลก เช่นเดียวกับความสูญเสียที่จะนำมาซึ่งความสูญเสียที่มากขึ้น 2. ความคิดเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น ส่วนเงื่อนไข สภาพแวดล้อม และประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิต ต่างเป็นผลจากทัศนคติของเราที่ติดตัวจนเป็นนิสัยหรือที่ครอบงำความคิดอื่น 3. ทัศนคติในใจขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราคิด ดังนั้นความลับสู่พลังอำนาจความสำเร็จและทรัพย์สินทั้งปวง จึงอยู่ที่วิธีความคิดของเรา 4. นี่เป็นความจริง เพราะเราต้องเป็นอย่างที่ต้องการ ก่อนที่จะสามารถทำอย่างที่ต้องการได้ และสิ่งที่เราสามารถทำได้ ก็อยู่ในขอบเขตของสิ่งที่เราเป็นเท่านั้น และสิ่งที่เราเป็นนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราคิด 5. เราไม่สามารถแสดงพลังอำนาจที่เราไม่ได้ครอบครอง ทางเดียวที่เราอาจได้มาซึ่งพลังอำนาจก็คือ ความตระหนักรู้ในเรื่องอำนาจ และเราไม่มีทางจะเกิดความตระหนักรู้ดังกล่าว จนกว่าเราจะเรียนรู้ว่าพลังทั้งมวลมาจากภายในของตัวเราเอง 6. มีโลกที่อยู่ภายในตัวเรา เป็นโลกแห่งความคิด ความรู้สึก และพลังอำนาจ เป็นโลกแห่งแสงสว่าง ชีวิต และความงดงาม แม้จะมองไม่เห็น โลกนี้ก็มีแรงขับที่มีพลังมหาศาล 7. โลกภายในควบคุมด้วยความคิด เมื่อเราค้นพบโลกใบนี้ ก็จะค้นพบทางแก้ปัญหา และสาเหตุของทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และเนื่องจากโลกภายในขึ้นอยู่กับความคิดของเรา กฎแห่งพลัง และการได้ทรัพย์สินมาครอบครองทั้งปวง จึงอยู่ภายใต้การควบคุมของเราด้วยเช่นกัน 8. โลกภายนอกเป็นกระจกสะท้อนโลกภายใน สิ่งที่ปรากฏภายนอก คือสิ่งที่ถูกค้นพบภายใน สิ่งที่พบจากโลกภายในอาจเป็นภูมิปัญญา พลังอำนาจ และทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นอันมีมากมายเหลือคณานับ ซึ่งรอวันที่จะเผยตัว ได้รับการพัฒนา และแสดงออก หากเราตระหนักถึงความเป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวลจากโลกภายใน สิ่งเหล่านี้ก็จะปรากฏให้เห็นในโลกภายนอก 9. ความสอดคล้องกันในโลกภายใน จะสะท้อนให้เห็นได้ในโลกภายนอก เมื่อเงื่อนไขและสภาพแวดล้อมทุกอย่างสอดคล้องกันในแบบที่ดีที่สุด สุขภาพและสิ่งจำเป็นในชีวิต คือรากฐานของความยิ่งใหญ่ พลังอำนาจ ผลลัพธ์ที่ต้องการ ชัยชนะ และความสำเร็จทั้งปวง 10. ความสอดคล้องกันในโลกภายใน หมายถึงความสามารถในการควบคุมความคิดของเรา และการเลือกเองว่าประสบการณ์แต่ละอย่างจะส่งผลต่อเรายังไง 11. ความสอดคล้องกันในโลกภายใน ส่งผลให้เกิดความคิดบวก และความมั่งคั่งสมบูรณ์ ซึ่งความมั่งคั่งสมบูรณ์นี้จะก่อให้เกิดความมั่งคั่งในโลกภายนอก 12 โลกภายนอกสะท้อนถึงสถานการณ์และสภาวะของโลกภายใน 13 หากเราค้นพบปัญญาในโลกภายใน เราก็จะมีความเข้าใจจนเล็งเห็นโอกาสอันแสนวิเศษที่ซ่อนอยู่ในโลกภายใน และเราก็จะได้รับพลังที่จะทำให้โอกาสเหล่านั้นกลายเป็นความจริงในโลกภายนอก 14 เมื่อเราตระหนักรู้ถึงปัญหาในโลกภายใน จิตของเราก็คิดเป็นเจ้าของปัญญานั้น และการคิดเช่นนั้นทำให้เราได้ครอบครองพลังอำนาจและปัญญาอย่างแท้จริง ซึ่งต้องมีเพื่อให้สิ่งที่จำเป็นต่อการพัฒนาอย่างสมบูรณ์ และการสอดคล้องอย่างเป็นที่สุดของเรา 16 โลกภายในคือโลกแห่งความจริง เป็นโลกที่ผู้มีพลังอำนาจก่อเกิดความกล้าหาญ ความหวัง ความกระตือรือร้น ความมั่นใจ ความเชื่อใจและความศรัทธา อันนำมาซึ่งปัญญาเลิศล้ำ ที่จะทำให้มองเห็นภาพในความคิด และความสามารถลงมือปฏิบัติ เพื่อทำให้ภาพนั้นชีวิต เป็นการเผยสิ่งที่อยู่ภายใน ไม่ใช่การเติมเสริมแต่งจากภายนอก สิ่งที่เข้ามาหาเราในภายนอก จึงเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในโลกภายใน 17 ทุกสิ่งที่ครอบครองมาจากการตระหนักรู้ ทุกสิ่งที่ได้มาเป็นผลมาจากการสั่งสมความตระหนักรู้ และทุกสิ่งที่เสียไปเป็นผลของการตระหนักรู้ที่กระจัดกระจาย 18 ประสิทธิภาพในการใช้ความคิดขึ้นอยู่กับความคิดสอดคล้องกันมากน้อยเพียงใด ความคิดที่ขัดแย้งหมายถึงความสับสน ดังนั้นผู้ที่ได้มาซึ่งพลังอำนาจต้องมีความคิดที่สอดคล้องกับกฎแห่งธรรมชาติ 19 เราเชื่อมโยงกับโลกภายนอกโดยจิตที่มองโลกตามสภาพความเป็นจริง จิตอันเป็นวัตถุวิสัย สมองเป็นอวัยวะแห่งจิตนี้ และระบบประสาทในสมอง และไขสันหลังทำให้เราสื่อสารกับทุกส่วนของร่างกายอย่างมีสติ ระบบประสาทนี้เองที่ตอบสนองต่อความรู้สึก เมื่อได้สัมผัสแสงสว่าง ความร้อน กลิ่น เสียง และรส 20 เมื่อจิตคิดอย่างถูกต้อง เมื่อเข้าใจถึงสัจธรรม และเมื่อความคิดที่ถูกส่งผ่านระบบประสาทในสมอง และไขสันหลัง ไปสู่ร่างกายเป็นความคิดในทางสร้างสรรค์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ก็จะมีแต่ความพึงพอใจและสุขสงบ 21 ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ เราได้สร้างความแข็งแกร่ง ความมีชีวิตชีวา และพลังทางสร้างสรรค์ทั้งหลายให้แก่ร่างกายของเรา แต่จิตอันเป็นวัตถุวิสัยอาจทำให้ชีวิตของเราเปิดรับความทุกข์ โรคภัย ความขาดแคลน ข้อจำกัด รวมถึงความขัดแย้ง และความไม่สอดคล้องกัน ทั้งหลายเข้ามา ดังนั้นแม้จะมีจิตอันเป็นวัตถุวิสัย แต่หากคิดอย่างไม่ถูกต้อง เราก็จะเข้าไปพัวพันกับพลังที่เป็นบ่อนทำลายทั้งปวง 22 เราเชื่อมโยงกับโลกภายในผ่านจิตใต้สำนึก ร่างแหประสาทในช่องท้อง เป็นอวัยวะแห่งจิตนี้ ระบบประสาทอัตโนมัติชนิดซิมพาเทติกนั้น ควบคุมทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวบุคคลนั้น เช่นความสุขใจ ความกลัว ความรัก อารมณ์ การหายใจ จินตนาการ และปรากฏการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึก เราเชื่อมต่อกับจิตแห่งจักรวาล และเข้าถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์อันไร้ขอบเขตของจักรวาล ผ่านทางจิตใต้สำนึกนี้เอง 23 การทำงานที่สอดประสานกันของจิตทั้งสองแบบ อันเป็นศูนย์กลางตัวตนของเรา และการเข้าใจหน้าที่ สองสิ่งนี้เป็นความลับอันยิ่งใหญ่ของชีวิต ความรู้ดังกล่าว ช่วยเราตั้งมั่นทำจิตอันเป็นวัตถุวิสัย และจิตที่มองโลกตามความรู้สึกภายในตน จิตอันเป็นอัตตวิสัย ให้ทำงานประสานกัน จนเกิดเป็นการสอดประสานกันระหว่างสิ่งที่มีขอบเขต และสิ่งที่ไร้ขอบเขต อนาคตของเราอยู่ในการควบคุมของเราทั้งหมด มิใช่อยู่ภายใต้อิทธิพลของแรงผลักดันจากภายนอกที่แปรเปลี่ยนหรือไร้ความแน่นอน 24 ทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่า มีหลักการหรือความตระหนักรู้เพียงหนึ่งเดียวที่แผ่ขยายครอบคลุมทั้งจักรวาล มีอยู่ทั่วทั่วทุกแห่ง และเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่จุดใด เป็นพลังและปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ ทุกความคิดและทุกสิ่งเป็นดังเช่นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะมองจากแง่มุมใดก็ตาม 25 จิตสำนึกในจักรวาลมีเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถคิดได้ และความคิดที่เกิดเมื่อจิตสำนึกคิด ก็กลายเป็นสภาพความจริงสำหรับจิต การที่จิตสำนึกมีอยู่ทุกแห่งหน จึงต้องอยู่ในภายในตัวของทุกผู้ทุกคน โดยที่แต่ละคนต้องเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาจากจิตสำนึก อันมีพลานุภาพ เหลือคณานับ รู้กระจ่างแจ้ง และมีอยู่ทุกแห่งหน 26 การมีจิตสำนึกเดียวในจักรวาลที่สามารถคิดได้ จิตสำนึกของคุณจึงต้องเหมือนกันกับจิตสำนึกแห่งจักรวาลทุกประการ หรือกล่าวได้ว่าทุกจิตเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งไม่มีข้อสรุปเป็นอื่นใดนอกจากนี้ไปได้ 27 จิตสำนึกที่ทำงานในเซลล์สมองของคุณ เป็นจิตสำนึกเดียวกันกับที่ทำงานในเซลล์สมองของผู้อื่น แต่ละคนเป็นเพียงความเป็นปัจเจกของจักรวาล เป็นจิตแห่งจักรวาล 28 จิตแห่งจักรวาลอาจหยุดอยู่กับที่ หรือเป็นพลังที่ไม่หยุดนิ่ง แบบใดก็แบบนั้น มีเพียงมนุษย์ที่จะเผยให้เห็นจิตแห่งจักรวาล และมีเพียงจักรวาลที่จะเผยให้เห็นมนุษย์คนนั้น จักรวาลและมนุษย์จึงเป็นหนึ่งเดียวกัน 29 ความสามารถในการคิดของคนผู้หนึ่ง คือความสามารถของคนผู้นั้นในการตั้งมั่นในจิตแห่งจักรวาล และทำความคิดนั้นให้ปรากฏในโลกความจริง จิตสำนึกของมนุษย์ประกอบด้วยความสามารถในการคิดเท่านั้น ส่วนจิตนั้นเชื่อกันว่าเป็นพลังคงที่ในรูปแบบหนึ่ง ทำให้เกิดกิจกรรมที่เรียกว่าความคิด ซึ่งเป็นภาวะของจิตที่ไม่หยุดนิ่ง จิตเป็นพลังงานคงที่ ส่วนความคิดเป็นพลังงานที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เป็นสองสภาวะของสิ่งเดียวกัน ดังนั้น ความคิดจึงเป็นพลังที่ส่งแรงสั่นสะเทือน อันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนสภาวะของจิตอันคงที่ เมื่อคุณลักษณะทั้งหมดที่อยู่ในจิตแห่งจักรวาลอันมีอำนาจทุกทางในข้อ 30 รู้กระจ่างแจ้งและมีอยู่ทุกแห่งหน คุณลักษณะดังกล่าวก็จะต้องแฝงอยู่ในตัวทุกผู้ทุกคนให้พร้อมใช้ตลอดเวลา ดังนั้น เมื่อคนผู้หนึ่งติดความคิดดังกล่าว ก็จะต้องปรากฏขึ้นในสภาพของความเป็นจริง หรือสภาวะที่สอดคล้องกับต้นกำเนิดของความคิดนั้น 31 ทุกความคิดจึงเป็นเหตุ และทุกสภาวะจึงเป็นผล ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องควบคุมความคิดตัวเอง เพื่อให้ได้มาซึ่งสภาวะอันน่าพึงใจ